นี่ก็คือชิ้นงานที่จะตรวจสอบนะครับ จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สอง โมเดล ก็คือโมเดลที่ หนึ่ง และโมเดลที่ สอง เงื่อนไขในการตรวจสอบก็คือ โดยจะตรวจสอบความเอียงของขั้วสายไฟ โดยชิ้นงานที่ดีจะต้องมีความเอียงของขั้วสายไฟไม่เกิน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ถ้าหากเกิน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร จะกลายเป็นชิ้นงานที่เสีย ช่องที่อยู่ด้านขวามือจะเป็นช่องที่โหลดชิ้นงานเข้าไปครับ ส่วนช่องกลางจะเป็นช่องที่สำหรับแยกชิ้นงานดี ช่องทางซ้ายมือจะเป็นช่องสำหรับแยกชิ้นงานที่เสีย ส่วนตรงกลางจะเป็นกล้องสำหรับตรวจสอบชิ้นงานครับ โดยมีหลักการทำงานคือ เมื่อเรากดปุ่ม Start Gripper ก็จะอ้าออก จากนั้นกระบอกนิวเมติกก็จะดันออกเพื่อให้ gripper หยิบชิ้นงาน เมื่อหยิบชิ้นงานได้แล้ว กระบอกนิวเมติกก็จะดึงกลับ จากนั้นแกน ไอ เอ ไอ Robot ก็จะเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือ เพื่อนำไปตรวจที่กล้อง จากนั้นระบบประมวลผลภาพก็จะทำงานเพื่อตรวจสอบชิ้นงาน ว่าขั้วสายไฟมีความเอียงเกิน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรหรือไม่ ถ้าหากขั้วสายไฟมีความเอียงไม่เกิน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร กระบอกสูบนิวเมติกก็จะดันชิ้นงานไปเก็บไว้ในช่องสำหรับใส่ชิ้นงานดี แต่ถ้าหากชิ้นงานมีความเอียงมากกว่า ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร แกน ไอ เอ ไอ ก็จะเลื่อนไปอย่างซ้ายมือสุด จากนั้นกระบอกนิวเมติกก็จะดันชิ้นงานไปเก็บไว้ในช่องสำหรับใส่ชิ้นงานเสีย gripper ก็จะอ้าออก และกระบอกนิวเมติกก็จะดึงกลับ จากนั้นชิ้นงานชิ้นที่สองก็จะดันเข้ามาเพื่อรอนำไปตรวจสอบ จากนั้นแกน ไอ เอ ไอ Robot ก็จะเคลื่อนไปหยิบชิ้นงานชิ้นต่อๆไป และจะทำงานอย่างนี้จนกว่าชิ้นงานในช่องโหลดอินจะหมด